Doomsday Rampage สล็อตมาใหม่จากค่าย PG ครับโอ้โหเกม นี้มาเลย
No fear, no mercy, just victory.
โคตรโหดไปเลยครับนี่ครับ มาครับทีมนี้ครับล้างเผ่าพันธุ์โลกเลยครับนี่ฮะ ทีม ขับรถนะครับล่า เผ่าพันธุ์นะฮะ สัญลักษณ์มีตัวภาษาอังกฤษครับแล้วก็ตัว นี่เลยหน้ากาก สารเคมีครับพร้อมกับวายร้ายเป็นตัวหญิงครับ และถังน้ำมันนะครับ นี่เลยสูงกันเร็วเลยฮะนี่เลย เป็นเกมมาใหม่จาก PG ครับที่บอกเลยว่าสุดโหดจริงๆครับเกมนี้ ในรูปแบบเกมเป็นสล็อตแถวเดียวห้าช่องครับและเล่นโหดเล่นมันเลยนะครับนี่ รอดูจังหวะไฟฟ้าจะช็อต อันนี้ เลยครับ นี่เลยครับโอ้โหหน้ากากมาสามใบ รางวัลใหญ่แตกได้ทันทีครับหน้ากากมาสามใบแบบนี้
Fantastic.
เป็นเกมที่โหดและมันนะเรื่องเหมือนกันนะครับนี่โอ้โหมาอีกแล้วครับ
Fantastic.
สามตัวโอ้โหเราชาร์จแบตสามก้อนเต็มเมื่อไหร่ได้ลุ้นรับโบนัส ตัวคูณเพิ่ม level up เรื่อยๆเลยนะฮะ แข่งรถดุๆมันๆอย่างนี้เลยครับ
Fantastic.
ชาร์จสองอือหือ สามชาร์จมาแล้วครับเก้าสิบมาลุ้นตัวคูณกันเลยครับผม
You're unstoppable.
คูณสิบครับ เก้าร้อยบาทเลยทีเดียวรางวัลนี้ จะคูณสิบเข้าไปเลยครับผม
Fantastic.
ยอดมากๆ ชาสองอือหือแค่ ก้อนเดียวนะครับอืมโอ้โหต้องรอจังหวะมาตามแบบสามก้อนนี่เต็มว่า เมื่อไรนี่ อัพโบนัสตัวคูณขึ้นมาทันทีอย่างน้อยครับ เฮ้ย ตัวจ่ายหนักจะอยู่ที่ลูกผู้หญิงนะครับนี่ โอ้ยได้แค่ก้อนเดียวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ โอ้โหผู้หญิงสามตัวคน เก้าร้อยเลยทีเดียวครับ โอ้ยก็โหดไปแล้ว สองสามเลยครับอือหือ โอเคมานี่นะ สามตัวมาแล้วครับนี่เลยโอ้โห ระวังแค่สุดนะ
Stay crazy, stay alive.
ไม่เป็นไรครับ คูณตัวครับคูณสองอือ
The road is yours.
นี่เลยครับโอ้โหสี่ตัวสองโอ้โห ถ้าตัวไฟฟ้าน่าจะช็อตแบตไปแค่ตัวเดียวเองครับเราเลยแมตช์นี้ น่าจะได้จริงๆ
Let's go.
หนูผู้หญิงมาสองสามสามอือหือ อยากได้ผู้หญิงสามคนนะ นี่เลย
Fantastic.
โหดมันอย่างแน่นอนครับนี่นะครับเกมนี้ครับเข้าไปเล่นกันได้เลยครับอยู่ใน พี จี สล็อตครับเป็นเกมมาใหม่ล่าสุดเลยครับผมฝากไว้ด้วยกันนะ